สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ JOKER นะครับฝากกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งแฟนเพจช่อง KALON ของเราไว้ด้วยนะครับช่องนี้เราจะลงค่าย JOKER เป็นหลักนะครับโปรโมชั่นเว็บเราฮะสมัครสมาชิกรับโบนัส 100% สูงสุด300 บาทฝาก300รับ600แนะนำเพื่อนรับโบนัส 20% ของยอดฝากแรกของเพื่อนคืนยอดเสีย 4% คืนทุกวันหลังเที่ยงคืน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ที่เราชอบเล่นกันแล้วนี้ โรม่าครับมา เดี๋ยวนี้มาลอง bet 150ครับมีทุนประมาณ 14,000 ครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูครับ วันนี้ จะดีขนาดไหนอุ้ยตายแล้วดอกนี้มาไวมาไวมากครับแป๊บเดียว บวกประมาณ1,000แล้วครับ ของจริง ของจริงครับของจริง เรากดเทอร์โบฮะแล้วก็ auto ครับเพื่อนๆลุย เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เซิร์ฟ ไป ตอนนี้บวกอยู่นะโอ้โหตายแล้ว แตกดีจังนะลูก โอ้ยสวยอันนี้แตกดีฮะโอ้บวก 2,000 เอาบวก 2,000 แล้วกันเพื่อน สวยลูก auto ไหน auto แล้ว สวย สวยดิอย่างเงี้ย วันนี้สวยครับเข้าห้อง free spin แล้วอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวดูว่าจะบวกอะไรจริงๆตอนนี้ผมบวก 2,000 แล้วอะโอ้โหสวย สวย สวยดิ โอ้โรมาเนี่ยไม่เคยทำผิดหวังจริงๆครับเพื่อน สวย ตอนนี้บวกไป 2,000 ครับ สวยงาม 2,000 มันไม่พอใช่ไหม สวย จริงๆตอนนี้น่าเป็นองุ่นนะ สวยครับ ตอนนี้เงียบตอนนี้เงียบตอนนี้เงียบ สวยครับ สวยครับองุ่นนะองุ่น สวย แม่เรานี้ก็ได้เป็นโลนะ ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ 2,000 กันเพื่อน เริ่มโดนแล้วตอนนี้เริ่มโดนนะต้องลดแล้วเดี๋ยวต้องลดเบ็ดแล้ว สวย ต้องลดเบ็ดแล้วผมว่านะตอนนี้เริ่มโดน สวยดิโอ้โห800ครับ สวย องุ่นมา สวยครับ สวย เริ่มเข้าทุนแล้วฮะเพื่อน ไม่แตกเลย ตอนนี้เริ่มเงียบตอนนี้เริ่มเงียบ เอาตอนนี้โดนแล้วครับเพื่อน โอ้ดูดิไม่ค่อยแตกเลยเพื่อนอหย่างวะอหย่างวะ ดูดิ สวยครับ ไอ้เป็น150ตอนนี้เงียบสงัดเลยฮะเพื่อน สวย มันไม่มาเลยว่ะ ตายหาแล้วตรงนี้ทุกคนตายดิ หัวแตกเบามาก โอ้อย่างเงี้ย ใครอยากเล่นนะตามลิงก์และแอดที่ข้างท้ายได้เลยนะครับหรือไม่ก็ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะฮะ ทิปหายแล้วทุกคน โดน 2,000 แล้ว ลดก่อนลดก่อนไม่ได้แล้ว โดนรัวเลย สวยครับโอ้โหทั้งแถวได้150เหรอ ทำไมน้อยจังอะ สวยพอรถปุ๊บได้ว่ะ พอรถปุ๊บมาทุกคน <coughs> เอาดิ เอาดิ สวยมา ต้องแตกรัวเงี้ยต้องแตกรัวมารัวสวย สวยเงี้ยสวยสวยดิ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนี่ เริ่มมาเริ่มมา สวยครับ สวย ไอ้150นี่มันมีปัญหาเว้ยเฮ้ย มากินเร็วนี้ สวยครับ เปิดไพ่ครับเปิดไพ่ ได้อะไรวะ ได้อะไรได้อะไร ไป โอ้สวย ทุกคนดูดิไม่ค่อยแตกเลย กำลังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น สวยครับ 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 ไม่ค่อยได้ฮะ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยวันนี้ มาพอลงมาเป็น75มันก็แตกดีจริง สวยอุ้ย250ก็เป็นซะแบบนี้นะ ยังไม่เจอช็อตที่สวยเลยครับวันนี้สวยไหมไม่สวย เอาคนมา สวยครับ ถ้าเป็น75เนี่ยกินดีกว่าเป็น150นะ สวยครับมา เฮ้ย ไปผมที่เราดูไปดูน้ำมานะอ้าวสวย ไฟฟ้ามันกินดีกว่าเยอะเลยนะทุกคน สวยมาองุ่นมา โล่มาโอ้โหโล่ไม่ได้แดงองุ่น สวยไหม วิ่ง ยอดอะทุกคน ผมว่าเป็ด75เนี่ยมันกินดีว่ะ มา เอาเห็นไหมเอาของโบนัสด้วยทุกคน ยอด เอาฟันหน้าหน่อยดิ สวยงาม กลางสวย ไม่กล้าวินไม่ได้ไม่ได้วะไม่ชอบมันชอบผิด สวยไหมเอ้ยมาเดี๋ยวนี้ฟันไม่ค่อยโดนนะทุกคน โอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ผมเดาไปทางขวานะแต่ปรากฏซ้ายไง สองดาบไปโอ้โหดาบเดียว เฮ้ยไม่ดูดินะมันหลบเก่งอะทุกคน โอเวอร์โลยแล้ว สวยดิ โหบวกเละเทะเอานี้ ทิ้ง ทิ้งคอยทิ้ง สวยดิ วันนี้ทุนคือแล้วนี่พอดีกว่าทุกคน โอเคครับทุกคนโอ้ได้ทุนคืนแล้วฮะ แล้วก็บวกมานิดนึงแล้วไอ้นิดนึงดีกว่านิดนึง โอ้โหไงมา เดี๋ยวผมขอ150ไปสักหน่อยดีกว่านี่บวกอยู่ สักใส่5ไม้ สวย ของหน่อยของหน่อย สวยครับโอ้สวย แองุ่นมาเยอะมากเลยนะเกมนี้ สวยครับ โป๊ะโป๊ะองุ่นมา แม่75กินดีมากนะทุกคน สวยครับ ผมว่าต้องพักว่ะเพราะว่าไม่กินเลยตอนเนี้ย สวย ขอเข้าไปสปินลูกอีกรอบดิลูกโอ้ไม่ได้ สวยครับ สวยครับ bet 150กินไม่ค่อยดีทุกคนโอเคใครอยากเล่นก็ตามลิงก์และแอดที่ขึ้นข้างท้ายได้เลยหรือว่าลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยวันนี้ก็เฮียก็ ขอจบการ เล่นโชว์เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ